น้อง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  ขอขออนุญาตได้ไหมครับ ขออนุญาต ครับ
เมียเมียเราบ่มานำมื้อเนี่ย เมียเรานอนอยู่บ้าน
พี่อ่าเดี๋ยวให้พี่สอบถามตัวเองมีแฟนยัง พี่มัดจำไว้ก่อนเลย คืนนี้หนูว่างไหมละมีไลน์ไหมน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิมีไลน์ไหมอะ
โอ้ยหิวข้าวได้บ่ล่ะ โหแนวกินมาพอดีแล้วบัด เดี๋ยวหยิบเองกันนะ หิวข้าวเว้ย ขอบคุณครับ โอ้ยเดี๋ยวเรื่อยเดี๋ยวให้ทิปก่อนครับ เฮ็ดงานนี่โดนแล้วบ่ โอ้ยยี่สิบบาทได้แล้ว
โอ้ยตุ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 ย เออเอาเอาไอายเบิ้งเบิ้งไอายเบิ้งเบิ้งเบิ้งไอาย
ฮะ บ่ให้เรารู้นี่
ฮะ
เอาเลยครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไอายนี่
วิแบ่งพันจังไหนเลยเอาแบ่งร้อยก็ได้
ฮะ ใจไงใจปั๊มใจป๋า
เอาใจเสียเลยบ่
น้อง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  ขอขออนุญาตได้ไหมครับ ขออนุญาต ครับผม
ถ่ายรูปให้พี่เหมยเบิ่งแหน่ว่ะ
อ่าอย่าไปหาเห็ด อืมชื่ออะไรครับเดี๋ยวครับขออนุญาตสอบถามก่อน ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรอ่ะ
หือ
หนามเตย
โอ้
อืม อายุเท่าไหร่แล้วครับ ยี่สิบสอง อืม น่ารักจังเลยเนาะ
อ๋อ
ตุ้ย
เอา
ไปเถอะเบิง ไปเถอะเบิงอันนี้อาย
เบิ่งหยัง
ฮะ ไปเถอะเบิงฝีมือการจีบสาวอายเสียดอายเนี่ย
เอา สิมา
ไปเถอะเบิงได้อ
โชว์พาวหยังยามนี้
โอ้ไปเถอะเบิง นมบักอย่างใหญ่เลยเว้ย
น้ำอันนี้เขาสั่งมาเพิ่มอีกด้วยเนาะ
แม่นครับ
เออมาแล้วมา
อ่าน้องน้องมาเสิร์ฟพี่ฝั่งนี้หน่อยได้ไหม เบิง ไปเถอะเบิง
สูตรใดเนาะบัดนี้
บอกเลขขึ้นเนี่ย บอกแล้วจะปล่อยเสือออกจากบ้าน
เสือออกจากถ้ำได้ไหม
งาน อุ้ยอื้อหือ
มื้อนี้เมียเมียเราบ่มานำมื้อนี้ เมียเรานอนอยู่บ้าน
พี่อ่าเดี๋ยวให้พี่สอบถามตัวเองมีแฟนยัง ฮะ อืม ยังไม่มีเหรอ พี่ขอไลน์หน่อยได้ไหม
เอาอีหลีบ่นั่น
พี่เปย์เต็มที่เลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัดจำไว้ก่อนเลย พี่มัดจำไว้ก่อนเลย คืนนี้หนูว่างไหม ฮะ เมื่อคืนนี้ไปต่อกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปตะวันแดง ไปไหม
ฮะ
เรียบร้อยไอ้บอกแล้ว
อ๋อ บ่ธรรมดาเด้อ
ละมีไลน์ไหมน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิมีไลน์ไหมอะ ไม่ต้องขอก็ได้เดี๋ยวคืนนี้เลิกงานเดี๋ยวพี่รอรับที่นี่เลยนะ
เอาบ่เมื่อผมบ่
เอา
มานำกันจั่งสิมาจิ้มกัน
อืม
เอา
มีอยู่ไล่เอาบ่
บ่เกี่ยวเลย
กูสิเอาให้
เออ
เอาบ่
จะไปใส่มา
คือหนุ่ยส่ง location ให้บอกว่ามากินข้าวอยู่นี่เด้อครับ
เอา
กลับกันเลยครับ
ก็เลยได้มา
ตุ้ย ตุ้ย
มึงเสียจังได
ตุ้ย
ฮะ
เออ
มึงก็ใจง่ายใจสปอร์ตใจใสแท้สันดาน